สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้ออัตราการเกิดปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์นะครับ สำหรับจุดประสงค์ในตอนเรียนนี้มีดังนี้ หนึ่ง สามารถอธิบายการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ได้ สอง สามารถเขียนและแปลความหมายกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของสารกับเวลาได้ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันมีใครรู้จักปฏิกิริยาการสลายตัวของสารที่อยู่ใกล้ตัวเราบ้างไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ เอาละเอาละนักเรียน ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สของถุงลมนิรภัยในรถยนต์ยังไงล่ะนักเรียน ซึ่งถุงลมนิรภัยก็คือถุงบรรจุแก๊สที่จะพองตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อปกป้องผู้ขับขี่รถจากแรงปะทะในกรณีเกิดการชนขึ้น การพองตัวของถุงลมนิรภัยเกิดจากการสลายตัวของโซเดียมเอไซด์คือเมื่อมีสภาวะการเผาไหม้ที่เหมาะสม โซเดียมเอไซด์จะสลายตัวได้โซเดียมกับแก๊สไนโตรเจน ซึ่งแก๊สไนโตรเจนจะช่วยทำให้ถุงลมนิรภัยพองตัวได้ยังไงล่ะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนทราบถึงตัวอย่างการสลายตัวของแก๊สมาบ้างแล้ว เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ซึ่งบทเรียนของเราในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ ครับ
ค่ะ
นักเรียนครับ นักเรียนรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์บ้างไหมครับ ไม่ครับ
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง แก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง เช่น ควันเสียจากรถยนต์ ควันเสียจากโรงงาน แล้วเมื่อแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์รวมตัวกับน้ำฝน จะทำให้เกิดฝนกรดดังสมการนี้นะครับ แก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดเป็นกรดไนตริกยังไงล่ะนักเรียน ครับ
ค่ะ
เอาละจากตอนที่แล้วนักเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีมาบ้างแล้วนะสำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษาอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ซึ่งอยู่ในระบบปิด แล้วนักเรียนพอจะรู้บ้างไหมครับว่าแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์มันสลายตัวได้แก๊สอะไรบ้าง อืม ได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์หรือเปล่าครับ เก่งมาก เอ๊แต่ยังขาดแก๊สอะไรอีกหรือเปล่า
แก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับนักเรียน เก่งมาก แก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์สลายตัวจะได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งมีสีน้ำตาลกับแก๊สออกซิเจนดังสมการ จากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อทำการทดลองเพื่อศึกษาการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ณเวลาต่างๆที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส จะได้ผลการทดลองดังตาราง จากตารางเราจะมาคำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีกันนะครับ จากตอนที่แล้วนักเรียนพอจะจำวิธีการคำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีสามารถหาได้จากการวัดปริมาณสารตั้งต้น หรือผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในหนึ่งหน่วยเวลาค่ะ
ถูกต้องครับ แต่นักเรียนต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นปริมาณสารตั้งต้นที่เปลี่ยนแปลงไป เราต้องเติมเครื่องหมายลบข้างหน้าเสมอ ห้ามลืมเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาลองเขียนอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของปฏิกิริยากันนะครับ ไหนมีใครเขียนได้มั่ง ครับผมเขียนได้ครับ อัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ก็คือลบปริมาณการเปลี่ยนแปลงของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์หารด้วยระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ถูกต้องแล้วครับ เนื่องจากแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์เป็นสารตั้งต้น เมื่อปฏิกิริยาดำเนินไป สารตั้งต้นย่อมมีปริมาณลดลง ดังนั้นเมื่อเราหาอัตราการสลายตัว ณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์เราจะต้องใส่เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านั่นเอง ทีนี้ใครสามารถเขียนอัตราการเกิดปฏิกิริยาของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนได้บ้างครับ
หนูเขียนได้ค่ะ อัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เท่ากับปริมาณการเปลี่ยนแปลงของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์หารด้วยระยะเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลง และอัตราการเกิดแก๊สออกซิเจนก็เหมือนกันค่ะ คือปริมาณการเปลี่ยนแปลงของแก๊สออกซิเจนหารด้วยระยะเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องครับนักเรียน ทีนี้เราก็มาดูกันว่าจากตารางผลการทดลองเนี่ยนะครับ เราจะสามารถคำนวณหาอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ในช่วงเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย วินาทีได้อย่างไรกันนะครับ เราสามารถคำนวณได้โดย เริ่มจากนำความเข้มข้นของไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ที่เวลา หนึ่งร้อย วินาที ลบด้วยความเข้มข้นของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ที่เวลา ศูนย์ วินาที จากนั้นหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงก็คือ หนึ่งร้อย วินาทีลบ ศูนย์ วินาที แต่อย่าลืมนะครับว่าแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์เป็นสารตั้งต้น ดังนั้นในการคำนวณจะต้องติดลบข้างหน้าเสมอ เมื่อเราแทนค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถคำนวณหาอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ที่ช่วงเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย วินาที เท่ากับ สามจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที นักเรียนพอจะเข้าใจการคำนวณไหมครับเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นครูจะให้นักเรียนช่วยกันคำนวณหาอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ที่ช่วงเวลา ห้าร้อยถึงหกร้อย วินาทีนะครับ
ค่ะ ตอนแรกก็เริ่มจากนำความเข้มข้นของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ที่เวลา หกร้อย วินาที แล้วนำมาลบด้วยความเข้มข้นของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ที่เวลา ห้าร้อย วินาที จากนั้นก็หารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงก็คือ หกร้อย วินาที ลบด้วย ห้าร้อย วินาที อ้อ แล้วก็มีติดลบหน้าสมการด้วยค่ะ
ครับ วิธีคิดถูกต้อง ไหน นักเรียนลองแทนค่าแล้วบอกครูสิครับว่าคำตอบคือเท่าไหร่ คำตอบก็คือ หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที ถูกต้องครับ เก่งมากๆนะครับนักเรียน หลังจากที่เราได้คำนวณอัตราการสลายตัวของสารทั้งสองช่วงแล้ว นักเรียนได้สังเกตเห็นอะไรบ้างไหมครับ
อืม หนูสังเกตเห็นว่าอัตราการสลายตัวของสารในช่วงเวลา ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย วินาที มีค่ามากกว่าอัตราการสลายตัวของสารในช่วง ห้าร้อย ถึง หกร้อย วินาทีค่ะ
ใช่ครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเริ่มต้นอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์จะเกิดขึ้นได้เร็ว แต่เมื่อปฏิกิริยาดำเนินต่อไป อัตราการสลายตัวจะเกิดขึ้นได้ช้าลง หลังจากที่เราได้หาอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นไปแล้วนะครับ งั้นเรามาลองคำนวณหาอัตราการเกิดของแก๊สกันบ้างดีกว่าโดยเราจะคำนวณหาอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ในช่วงเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย วินาที และ ห้าร้อยถึงหกร้อย วินาที เรามาเริ่มจากการคำนวณหาอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ที่ช่วงเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย วินาทีกันก่อนเลยนะครับ ตอนแรกนำความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ที่เวลา หนึ่งร้อย วินาทีลบด้วยความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ที่เวลา ศูนย์ วินาที จากนั้นหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงก็คือ หนึ่งร้อย วินาที ลบ ศูนย์ วินาที เมื่อแทนค่าเรียบร้อยแล้ว เราสามารถคำนวณหาอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ที่ช่วงเวลา ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย วินาที ได้เท่ากับ หกจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที ทีนี้เมื่อนักเรียนเนี่ยรู้หลักในการคำนวณแล้วนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนลองคำนวณหาอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ในช่วงเวลา ห้าร้อยถึงหกร้อย วินาทีนะครับ ครับ
ค่ะ
ผมคิดคำตอบได้แล้วครับอาจารย์ อัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนในช่วงเวลา ห้าร้อยถึงหกร้อย วินาที มีค่าเท่ากับ สองจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ต่อวินาทีใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ไหนนักเรียนลองแสดงวิธีคิดให้ครูดูได้ไหมครับ ได้ครับ ผมเริ่มจากนำความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ที่เวลา หกร้อย วินาที ลบด้วยความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ที่เวลา ห้าร้อย วินาที จากนั้นหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงก็คือ หกร้อย วินาที ลบ ห้าร้อย วินาที เมื่อแทนค่าต่างๆลงไปก็จะได้คำตอบครับ ใช่แล้วครับ จากการคำนวณการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาในช่วงเวลาทั้งสอง จะพบว่าอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ในช่วงแรกคือช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย วินาทีจะเกิดขึ้นเร็ว และเมื่อปฏิกิริยาดำเนินไปนานขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเกิดได้ช้าลงนั่นเองนะครับสำหรับการหาอัตราการเกิดแก๊สออกซิเจนเราสามารถหาได้ด้วยวิธีการเช่นเดียวกับการหาอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจน จากการที่เราได้ฝึกคำนวณการหาอัตราการสลายตัวของไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ อัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และอัตราการเกิดแก๊สออกซิเจน นักเรียนสามารถคำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่ช่วงเวลาอื่นๆได้ ซึ่งถ้านักเรียนคำนวณถูกค่าที่ได้ก็จะเป็นดังตารางนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนลองทำโจทย์ง่ายๆดูนะครับ จงคำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสีย้อม โดยให้คำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสีย้อมที่ช่วงเวลา ศูนย์ ถึง สาม นาที ความเข้มข้นของสีย้อมที่ช่วงเวลาต่างๆ แสดงดังกราฟนะครับ นักเรียนลองคำนวณดูนะครับ ครับ
ค่ะ หนูคำนวณได้แล้วค่ะ โดยหนูจะดูความเข้มข้นของสีย้อมที่เวลาต่างๆ จากกราฟที่ศูนย์นาที สีย้อมมีความเข้มข้น ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบห้าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อนาที และที่สามนาที ความเข้มข้นของสีย้อมลดลง เหลือ สองคูณสิบ ยกกำลังลบห้าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อนาที ดังนั้น เมื่อนำความเข้มข้นของสีย้อมที่สามนาที มาลบด้วยความเข้มข้นของสีย้อมที่ศูนย์นาที แล้วหารด้วยเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป หนูคำนวณได้เท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบห้าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อนาที
เก่งมากเลยครับนักเรียน จากการที่เราเนี่ยได้ฝึกการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยามาแล้วนะครับ เราจะเรียกการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาดังกล่าวว่า การหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย เพราะเป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสารในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่า ถ้าช่วงเวลาในการเกิดปฏิกิริยาแคบมาก จนระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงมีค่าเป็นศูนย์เราจะถือว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยในช่วงเวลานั้นจะกลายเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่จุดใดจุดหนึ่ง หรือก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาณขณะใดขณะหนึ่งนั่นเอง ทีนี้จากการคำนวณหาอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ อัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และอัตราการเกิดแก๊สออกซิเจนที่ช่วงเวลาต่างๆแล้ว เราจะมาลองเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของสารกับเวลากันนะครับ โดยที่เรากำหนดให้แกน y เป็นความเข้มข้นของสาร และให้แกน x เป็นเวลา จากการที่นักเรียนทราบมาแล้วว่าปฏิกิริยาการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์จะได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนจากปฏิกิริยาดังกล่าว
แก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์
จะเห็นว่าความเข้มข้นของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์จะมีค่าลดลงนะครับ ในขณะเดียวกัน ความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเห็นได้จากกราฟนะครับว่าเส้นกราฟของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์จะมีลักษณะโค้งลงนะครับ แต่เส้นกราฟของผลิตภัณฑ์ก็คือแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนจะมีลักษณะโค้งขึ้น จากกราฟทั้งสามเส้น นักเรียนจะเห็นว่าเส้นกราฟในช่วงแรกจะมีความชันสูงมาก และเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น ความชันของเส้นกราฟก็จะลดลง นักเรียนทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร อ๋อ ผมทราบครับ เพราะความเข้มข้นของแก๊สในตอนเริ่มต้นของปฏิกิริยาจะมากและเมื่อเวลาผ่านไป ความเข้มข้นของแก๊สก็จะน้อยลงครับ ครับ ถูกต้องครับนักเรียน ทีนี้เนี่ยเรามาลองคำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่จุดใดจุดหนึ่งกันดูนะครับ เช่น ถ้าเราต้องการหาอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ ณ วินาทีที่ สี่ร้อยห้าสิบ เราสามารถทำได้โดยก่อนอื่นนะครับ ลากเส้นจากจุดวินาทีที่ สี่ร้อยห้ ห้าสิบ ตั้งฉากกับแกนเวลาขึ้นไปตัดเส้นกราฟที่จุด x แล้วลากเส้น เอ บี ให้สัมผัสกับจุด x จากนั้นสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ ได้เส้นสัมผัสโดยให้เส้นสัมผัสเป็นด้านตรงข้ามกับมุมฉาก ความชันของเส้นสัมผัสที่ลากผ่านจุด x จะบอกให้เราทราบถึงอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของไนโตรเจนไดออกไซด์วินาทีที่ สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ ทีนี้เราจะลองมาแทนค่าตัวเลขกันดูนะครับ โดยจากที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ทำให้เราทราบว่าอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ณวินาทีที่ สี่ร้อยห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับความชันของเส้นสัมผัส เอ บี ด้วย เมื่อเราแทนค่าลงไป เราจะสามารถคำนวณอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ณวินาทีที่ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ เท่ากับ สามจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที นักเรียนพอจะเข้าใจหลักการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาณขณะใดขณะหนึ่งกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ อาจารย์ครับ ผมงงเรื่องการหาความชัน คือเราจะหาความชันจากกราฟได้ยังไงล่ะครับ ครับ ไหนนักเรียนหญิงลองอธิบายเรื่องการหาความชันจากกราฟให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เมื่อเราได้เส้น เอ บี แล้ว สร้างรูปสามเหลี่ยมใต้เส้นสัมผัส จากสูตรการหาความชัน คือ วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง หารด้วย เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อเราลากเส้นตรงจากจุด B ไปยังแกน y จะได้ค่า วาย สอง และเมื่อลากเส้นตรงจากจุด A ไปยังแกน y เราจะได้ค่า วาย หนึ่ง เช่นเดียวกัน เมื่อลากเส้นจากจุด B ไปยังแกน x จะได้ค่า เอ็กซ์ สอง และเมื่อลากเส้นจากจุด A ไปยังแกน x ก็จะได้ค่า เอ็กซ์ หนึ่ง จากนั้นนำตัวเลขที่ได้มาแทนในสูตรการหาความชัน ก็จะสามารถคำนวณค่าได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ นักเรียน นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถหาอัตราการเกิดแก๊สออกซิเจน และอัตราการลดลงของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ ณ เวลาต่างๆได้จากกราฟ โดยการหาความชันของกราฟนั่นเองครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาแล้ว ครูจะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ ซึ่งนักเรียนจะทราบว่าในปฏิกิริยาเคมีใดๆก็ตาม ปริมาณของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์จะมีความสัมพันธ์กัน นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างไหมครับ จากสมการนี้ผมรู้ว่าแก๊สไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์ สอง โมล สลายตัวได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ สี่ โมล และได้แก๊สออกซิเจนอีก หนึ่ง โมลครับ ถูกต้องครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารต่างๆ เราก็สามารถหาได้ดังนี้นะครับ คือ อัตราการเกิดแก๊สออกซิเจนจะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองของอัตราการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ดังสมการนี้ครับ เอ อาจารย์ครับ แล้วทำไมอัตราการเกิดแก๊สออกซิเจนถึงเท่ากับหนึ่งส่วนสี่เท่าของอัตราการเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ล่ะครับ ทั้งๆที่ตอนเราดุลสมการเราได้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์สี่โมลและได้แก๊สออกซิเจนหนึ่งโมลนะครับ ครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ จากสมการการสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์เราพบว่าจะมีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นหนึ่งโมลและมีแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เกิดขึ้นสี่โมลถ้าเราต้องการหาอัตราส่วนระหว่างแก๊สออกซิเจนต่อแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เราจะเอาสมการที่หนึ่งหารด้วยสมการที่สองจากนั้นย้ายข้างสมการเราก็จะทราบความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารได้ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ จากบทเรียนที่เราได้เรียนวันนี้นะครับเราสามารถหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารต่างๆได้โดยหาความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่ลดลงและความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้เราลองมาฝึกทำโจทย์กันนะครับนักเรียน จากสมการเคมีจงเขียนความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการสลายตัวของแก๊สฟอสฟีนอัตราการเกิดแก๊สฟอสฟอรัสและอัตราการเกิดแก๊สไฮโดรเจนไหนใครคิดได้มั่งครับ ผมครับ คำตอบก็คือลบหนึ่งส่วนสี่ของอัตราการสลายตัวของแก๊สฟอสฟีนเท่ากับอัตราการเกิดแก๊สฟอสฟอรัสเท่ากับบวกหนึ่งส่วนหกของอัตราการเกิดแก๊สไฮโดรเจนครับ ถูกต้องครับนักเรียนทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดตัวอย่างอีกสักอันนะครับโจทย์ก็คือเชื้อเพลิงสะอาดชนิดหนึ่งที่สามารถใช้ในเครื่องยนต์ในอนาคตคือเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนซึ่งสามารถเขียนสมการและแสดงปฏิกิริยาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงได้ดังนี้ครับคำถามข้อกอคือให้นักเรียนเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเกิดปฏิกิริยากับอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารในปฏิกิริยาไหนนักเรียนลองทำดูสิครับ อาจารย์ครับผมคิดได้แล้วครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองของอัตราการลดลงของแก๊สไฮโดรเจนเท่ากับลบอัตราการลดลงของแก๊สออกซิเจนและเท่ากับหนึ่งส่วนสองของอัตราการเกิดไอน้ำครับ ถูกต้องครับนักเรียนทีนี้โจทย์ข้อขอถามว่าเมื่อแก๊สออกซิเจนมีอัตราการลดลงเป็น ศูนย์จุดสองสาม โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที อัตราการเพิ่มขึ้นของไอน้ำจะเป็นเท่าไหร่ไหนนักเรียนลองคิดดูนะครับ
หนูคิดได้แล้วค่ะ จากโจทย์เรารู้ว่าแก๊สออกซิเจนมีอัตราการลดลงเป็น ศูนย์จุดสองสาม โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาที แล้วเราก็ทราบว่า หนึ่งส่วนสอง ของอัตราการเกิดไอน้ำเท่ากับลบอัตราการลดลงของแก๊สออกซิเจน ดังนั้นเราแทนค่าอัตราการลดลงของแก๊สออกซิเจนลงไป แล้วย้ายสองมาคูณ ก็จะได้อัตราการเพิ่มขึ้นของไอน้ำเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรต่อวินาทีค่ะ
ถูกต้องครับ นักเรียนของครูเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกคำนวณและทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ